สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ CATrology ทาสแมวสายมูตามดูดาวแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็มีอีเวนต์ใหญ่ถึง 2 เหตุการณ์ด้วยกันนะคะ อย่างแรกตอนต้นเดือนก็คือเทศกาลตรุษจีนค่ะ ทั้งวันจ่ายวันไหว้ วันเที่ยวนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนที่ฉลองรับตรุษจีนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันไปตลอดทั้งปีเลยนะคะ อีเวนต์ถัดมาค่ะก็คืออีเวนท์ที่เป็นสากลอย่างวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ค่ะ ขออวยพรให้ทุกคนมีความรักที่ดีไม่ว่าจะเป็นชาวโสดหรือคนมีคู่นะคะ ก็สามารถรักตัวเองและรักคนอื่นได้นะคะ ก็ตามไปดูดวงกุมภาพันธ์กันได้ทุกลัคนาราศีเลยค่ะดวงของช่องเรานะคะ channel นี้ก็จะเป็นการตามดูดาวนะคะ ซึ่งใช้ลัคนาค่ะ ลัคนาจะต้องหาจากเวลาเกิดนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ทราบลัคนาก็สามารถดูจากราศีได้นะคะ ส่วนวิธีการหาลัคนาในแบบไทย ก็จะแปะให้ไว้ที่ description ด้านล่างค่ะ ว่าแบบไหนเวลาเกิดนี้นะคะ มันก็จะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ channel นี้ด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัว เพราะว่าดาวพื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ค่ะและ EP นี้ก็ถึงคิวของชาวลัคนาราศีตุลแล้วค่ะชาวตุลคะบ้านของคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งตลอดเดือนกุมภาพันธ์ไม่มีดาวดวงไหนอยู่ในบ้านคุณเลยค่ะ ฉะนั้นก็มาดูกันว่าแล้วดาวประจำตัวของคุณอยู่ที่ไหน ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระศุกร์นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณและดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย ซึ่งตอนต้นเดือนเขาอยู่ในภพสหัชชะค่ะ คุณจะมีโอกาสติดต่อสื่อสารกับสังคมเพื่อนฝูง connection ต่างๆนะคะ มากมายตั้งแต่มกราคมมาแล้วแหละ แล้วก็ยาวต่อเนื่องมาจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะ แถมยังอยู่คู่กับดาวคู่มิตรนะคะ อย่างดาวพระอังคารด้วย ซึ่งพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ และกระดุมพระ ซึ่งหมายถึงคนรักคู่ครอง คู่ค้า หุ้นส่วนคู่สัญญา partner นะ ปัตตนินะคะ และกระดุมพระหมายถึงการเงินรายได้ค่ะ เมื่อคุณดาวประจำตัวอยู่กับดาวการเงินนะคะ ก็ การติดต่อสื่อสารเจรจาต่างๆของคุณนะคะ ในเรือนสหัชชะหมายถึงการเดินทางด้วยก็ได้นะคะ การเดินทางจะให้โชคนำเงินทองมาให้ การเดินทางกับคนรักก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ ตั้งแต่มกราคมไปจนถึง ก่อนวาเลนไทน์เลยนะคะ แล้วก็มรณะก็หมายถึงทางไกลด้วยก็อาจจะเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะ สหัชชะมรณะเนี่ย ถ้าคุณมีโอกาสเจรจาติดต่อดีลกับชาวต่างชาตินะคะ ก็มีโอกาสได้คู่ค้าคู่สัญญาด้วย เพราะว่าปัตตานีก็หมายถึงคู่ค้าได้ด้วยนะคะ ก็หลากหลาย มากๆเลย ขึ้นอยู่กับว่าแบบไหนที่ตรงกับคุณ มันก็อ่านได้หลากหลายแบบมากเลยนะคะ ชาวตุลแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ดาวคู่ครองปัตตานีหุ้นส่วนคู่ค้าของคุณจะย้ายออกจากสหัชชะนะคะ รวมทั้งเป็นดาวการเงินด้วยนะ มาอยู่ในเรือนพันธุค่ะ พันธุหมายถึงครอบครัว บ้าน รถ ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ และความมั่นคงนะคะ เมื่อปัตตานีเข้าพันธุนะคะ ใครที่วางแผน เป็นแฟนกันมานานแล้วอะไร มีโอกาสนะคะ แต่งงานได้เลยก็คือจากคนรักกลายเป็นครอบครัว นี่ ต้อนรับวาเลนไทน์กันไปเลยนะคะ ในเดือนนี้ก็ ใครที่แต่งงานนะ คอมเมนต์บอกได้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าตรงกับดาวของชาวตุลเป๊ะๆเลยนะคะ ในปีนี้ สิ่งที่ต้องระวังมีเล็กน้อยนะคะ ก็คือ เขาอยู่ร่วมกับดาวคู่ศัตรูอย่างดาวพระอาทิตย์นะคะ ให้ระวังเรื่องความใจร้อนนิดหน่อยของคู่ครองค่ะ แต่ยังไงก็ตาม ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าของเรื่องลาภะ ซึ่งหมายถึงโชคลาภนะคะ ครอบครัวบ้านรถที่ดินอสังหาจะนำโชคลาภมาให้คุณได้นะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงดวงต่างๆนะคะ เลขบ้านเลขรถมีลุ้นนะคะ งวดนี้ เขาอยู่ร่วมกับดาววินาศด้วยค่ะ ดาววินาศ คือดาวพระพุธนะคะ และแต่ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะที่หมายถึงความสุขความสำเร็จด้วยนะคะ ฉะนั้นคุณอาจจะ ต้อง เรียกว่าได้โชคลาภอะไรอย่างเงี้ยจากเรื่องวินาศอะไรบ้างที่เป็นเรื่องวินาศก็อย่างเช่นทางไกลต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน เรื่องเกี่ยวกับเบื้องหลังที่ไม่ออกหน้านะคะ การ แก้ปัญหาให้กับคนอื่นอย่างเงี้ยจะนำความสำเร็จมาให้คุณได้นะคะ แล้วก็การแก้ปัญหาให้กับคนในครอบครัวหรือว่าการทำงานอสังหาที่อยู่เบื้องหลัง อันนี้ก็เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ในเรือนพันธุด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวตุลในเรื่องของการทำงานและการติดต่อสื่อสารเจรจา ตลอดเดือนกุมภาพันธ์เลยทีเดียว หลังจากนั้น นะคะ ในวันที่ 13 และ 14 นะคะ ดาวย้ายกันเพียบเลยค่ะ ดาวต่างๆไปกองกันอยู่ที่เรือนปุตตะของคุณนะคะ ปุตตะหมายถึงบุตรบริวารลูกน้องนะคะ แล้วก็หมายถึงโปรเจกต์ใหม่ๆก็ได้ ใครนะคะ ลาภะเข้าโปรเจกต์ใหม่ ก็คือ ถ้าคุณคิดริเริ่ม มีโครงการอะไรใหม่ๆทำเลยนะคะ ได้โชคได้ลาภแน่นอน แล้วก็ยัง วินาศเข้าปุตตะด้วยนะคะ สุภะก็เข้าปุตตะด้วย หมายความว่า บริวารต่างๆนะคะของคุณเนี่ย นอกจากจะนำโชคลาภมาให้คุณแล้วนะคะ ก็ยัง หรือคุณอาจจะได้ครอบครัวมาเป็นบริวาร นะ อย่างเช่นบางคน ให้ลูกให้หลานมาช่วยงานอะไรอย่างเงี้ย ก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าดาวเขาสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะ คุณก็จะมีความเกี่ยวข้องกับ บุตรหลานบริวารมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ดาวประจำตัวของคุณนะคะ ก็ย้ายมาในเรือนครอบครัวด้วยนะคะ ในเรือนพันธุ ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ก่อนวาเลนไทน์วันหนึ่งนะคะ แล้วดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเทวีโชคค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องดีของชาวตุลเลยนะคะ เพราะว่ามีกำลัง มีเสน่ห์ มีเมตตามหานิยมมากๆเลย เขาอยู่ร่วมคู่กับดาวคู่มิตรอย่างดาวพระอังคารด้วยนะคะ สุขปากหวานอังคารรับเอา ถ้าเราพูดจาดีๆนะคะ เราจะมีเมตตามหานิยมมีเสน่ห์ทวีคูณไปเลย แล้วก็มีคนช่วยเหลือนะคะ แถมยังอยู่คู่กับดาวปัตตานีค่ะ ชาวตุลนะคะ ที่ยังโสดนะคะ มีลุ้นเลย เพราะว่าดาวประจำตัวอยู่ร่วมกับดาวคู่ครองในเรือนครอบครัว โอ้โห แต่ถ้าใครยิ่งเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะคะ โอกาสแต่งงานมีสูงมากเลยนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ อยากได้เบบีละกัน อยากได้ บุตร อยากได้ลูกตัวน้อยๆนะคะ ถามว่ามีโอกาสไหม ต้องดูว่าดาวปุตตะของคุณก็คือดาวพระราหูอยู่ในเรือนอริ อันนี้ เรียกว่าสคิปไปก่อนแล้วกัน คือความรักอะดีนะคะ ความรักดีมีโอกาสลุ้นของคนโสด แล้วก็คนที่ คบหาดูใจกันมานานแล้วอยากจะแต่งเนี่ย คือดาวเกื้อหนุนมากให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากมีลูกนะอาจจะยังไม่เหมาะในช่วงนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าดาว ลูกหลานบริวารต่างๆนะคะ ยังอยู่ในอริอยู่เนาะ ซึ่ง ถามว่าแย่ไหม แต่ถ้ามีล่ะ ถ้ากำลังตั้งท้องไม่ต้องกังวลไปนะคะ ต้องดูดาวพื้นดวงประกอบด้วย อันนี้ก็แค่ทำนายเป็นดวงโดยรวมนะคะ แต่ว่าดาวอริเนี่ยเขาเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนปัตตนิคือคู่ครองค่ะ หมายความว่าถ้าคุณมีโอกาส มีคู่ครองที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าอยู่ห่างไกลกัน อันนี้ก็จะแก้เคล็ดไปได้นะคะ แต่ว่า ไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าอริเนี่ยจะเป็นแค่อุปสรรคเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ ไม่ใช่การแตกหักเลิกลาอะไรแน่นอน เพราะว่าดาวความรักดาวประจำตัวก็เป็นเทวีโชคด้วยนะคะ ยินดีด้วย แล้วดาวอังคารดาวคู่ครองก็เป็นมหาอุดด้วยณตำแหน่งนี้นะคะ และปลายเดือนกุมภาพันธ์ นะคะ ดาวดวงสุดท้ายที่ย้ายก็คือดาวพระเกตนะคะ ย้ายออกจากเรือนคู่ครองแล้วค่ะ เขาไม่กระตุ้นเรื่องคู่ครองแต่มากระตุ้นในเรือนอริแทนนะคะ แต่ถามว่าณตำแหน่งนี้แย่ไหม ไม่แย่นะคะ เพราะว่าดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ หมายถึงบุตรบริวาร พอมีดาวพระเกตมากระตุ้นนะคะ คุณก็จะมีโอกาสที่จะ บุตรบริวารของคุณนะคะจะเข้มแข็งช่วยเหลือคุณได้ดี นะ เพราะอะไร เพราะว่า เมื่อพระราหูอยู่กับพระเกตเนี่ยเขาเรียกว่าราหูทรงยศค่ะ เขาจะมีกำลังมากทวีคูณเป็น2เท่า คุณจะมีบริวารที่เก่งๆเลยนะคะ คุณจะมีลูกหลานที่ เรียกว่าน่ารักอะพึ่งพาได้ แล้วก็ ปุตตะยังหมายถึงโปรเจกต์โครงการใหม่ๆด้วยก็ได้ ถ้าใครที่ริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ พอดาวพระเกตมากระตุ้นนะคะ คุณจะมี ทริค มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรตาม character ของดาวพระราหูอะค่ะ และยิ่งถ้าคุณทำอะไรเกี่ยวข้องกับออนไลน์ต่างประเทศด้วยนะคะ ก็จะยิ่งส่งผลดีมากๆเลยกับชาวตุลนะคะ ณ ตำแหน่งนี้ ก็คือในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ตามตำนานแล้วเนี่ย พระอินทร์เขาตัดพระราหูแบ่งเป็น2ท่อนค่ะ แต่ว่าพระราหูไม่ตาย เนื่องจากดื่มน้ำอมฤตเข้าไป ส่วนหัวกลายเป็นราหูและส่วนหางกลายเป็นพระเกศนะคะ ก็แยกย้ายกันไป แต่พอมาอยู่ในบ้านเดียวกันก็เหมือนรวมหัวกับหางให้ครบองค์นะคะ ก็เลยเรียกว่าราหูทรงยศ ฉะนั้น ในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ยาวไปจนถึงมีนาคมเลยนะคะ ก็ ลองสังเกตบุตรบริวารลูกน้องนะของคุณให้ดีนะคะว่า เขา support คุณได้มากขึ้น หรือว่า เอ๊ะ ทำไมเขาดูแบบ มี ไหวพริบปฏิภาณอะไรต่างๆมากขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็เป็นเรื่องดีที่จะช่วยให้ชาวตุลเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นได้นะคะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมของชาวตุลในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ที่ description ด้านล่างนะคะ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ